เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา
ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผม ก็ เรามาอยู่กับมินิเกม เป็นมินิเกม Skyblock นะ น่ะ Skyblock จบ ช่างเถอะ เราอยากจะ ขอเป็นผู้ช่วยนะ แต่ เขาบอกว่าจ่ายมา 3,000 เฮ้ย มันได้เหรอ นี่แอดหิวเงินมากเลย ใช่ครับผม โอเค เราจะบอกแอดไปนะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นแอดแต่เมื่อไหร่ ที่จริงไม่ใช่คนนี้นะ อาชิบหายละ อ๋อ เพิ่งเข้ามาใหม่ ช่างเถอะ แป๊บนึง ผมขอพิมพ์ก่อนนะ พิมพ์ว่าแอดไปเลย ดูที่เขาจะพิมพ์อะไรมา จะลีดจะเล่นทำไม ไม่มีใครเขาดูจะเลสหรอก อ้าว ชาติหนึ่งแล้วยังไม่มาอีก อ้าว ชิมหาย จะได้อัดไหมเนี่ย เฮ้ย ว่าไงคนรวย มีสมอง และไม่ใช่เด็กกระโปรงเกรียน เฮ้ย มันด่าเราทุกอย่างเลยนะครับ ดู ครับ งั้นผมแชร์ยัน IP คอยดู อ้าว เห็นเมื่อกี้ยังมี Lucky Egg อยู่ เฮ้ย ไม่ใช่ Lucky Egg นี่ Lucky Block ยังมี Lucky Block อยู่เลย เอ้า แมปกระตุก เมื่อไหร่แอดจะมาวะ ไอแอด ไม่ใช่แอดนี่หว่า โอ้ แอด เฮ้ย นี่มัน skin ที่ล้ำค่าของประเทศไทยนะครับผม เป็น skin ที่ rare item ขนาดผู้นำยังกลัวเลย อ้าว นี่ไง แอดผู้หิวเงิน แอดผู้หิวเงิน อุ้ย โว้ นี่มัน เกาะหัว แอดผู้หิวเงิน โอ้โห จะให้ถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายเนาะแอด เฮ้ย เสียงหลอนมันมาไหมเสียงหลอน เฮ้ย แอดหิวเงิน แอดผู้หิวเงิน แป๊บนึง ถ่ายไว้ก่อน แชะแล้ว เอานิ่งเลยแอด นิ่งทำไมนะแอดฮะแอดเอ้ยสงสัยเขาแอดเขาอาจจะพิมพ์หาอะไรไม่รู้อยู่ เฮ้ยเราลืมต่อไมค์หรือเปล่าวะ ช่างเถอะ ถ้าเกิดไม่ได้ต่อก็ลบคลิปนี้แม่ง แอดหิวเงินเหรอ มา พิมพ์ไปเลย นายหายไปนานโอ้ คือผม เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ครับท่าน ไม่ต้องถามนะเฮ้ย What? เฮ้ยอ๋อ lucky block กด อย่าว่าผมนะ ก็มีแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมจะ ให้ IP ไว้ใต้คลิปนะ ถ้าเกิดอยากมาเล่นก็มาเล่นไป ก็ อย่ามาเล่นนะผมว่าอย่ามาเล่นดีกว่าแอดเขาหิวเงิน เราเล่น